โย นี่คือสืบนครบาลและเพราะหวังดีอย่าเพิ่งทำรำคาญ อยากมาเตือนภัยเพราะโดนกันทุกบ้านโปรดตั้งใจฟังนะมิจฉาชีพมันก็พร้อมจะหลอกสีวิธีการก็เลยจะมาบอกเล่นแอปหาคู่ใช้รูปมาปอกลอก romance scam หลอกให้รักและโอนเงินนะหรือว่าชอบเล่นเกม ชอบแลกพวก item เกมระวังโดนหลอกส่งรูปโป๊และถูกเอาไปแบล็กเมลหลอกให้ลงทุนกันรายงานมาจากไหนได้เงินแว็บเดียวสักแป๊บก็แวบหายดูแต่พวกลิงก์ปลอมที่หลอกแฮกข้อมูลต้องเฝ้าระวังและคอยเตือนมาท่านใดที่พบเรื่องเดือดร้อน อย่าเพึ่งมานิ่งนอนแจ้งได้ที่สืบนครบาล ตำรวจพร้อมช่วยเหลือท่านถึงบ้านพร้อมช่วยเหลือทุกทุกท่านนะทุกทุกท่านอ่ะอ่ะ ถ้าใครอยากรู้ทันกลโกงรูปแบบใหม่ๆของมิจฉาชีพ เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อ เชิญได้ที่นี่เลยครับ Facebook Page สืบนครบาล ไอ ดี เอ็ม บี สวัสดีวันสงกรานต์ด้วยความห่วงใยจากสืบนครบาล